โอเค ช่อง
ซะป๊ะซะเป้ด
บ้านร่องฟองจังหวัดแพร่นะครับมาใกล้ๆเลยลูกเขาไม่ได้ยินอ่า ต่อนะครับจาก อี พี หนึ่งนะครับเรามาคุยเรื่อง
เมลอน
เมลอนนะครับอ่าเป็นปลูกเมลอนนะครับข้างโรงจอดรถนะครับอ่าอันนี้เป็น อี พี สองนะครับ ตอนนี้นะครับอ่าที่จะปลูกนะครับจะมีอยู่ สองพัน นะครับ
อ่าพันที่หนึ่งพัน
ทำช้าๆมันจะตาลาย อันนี้ตัวนี้เป็นตัวพินเซตนะครับผมอ่าอยู่ยี่สิบห้าบาทมีสามสิบเมตรนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เป็น แคก หกเก้าเจ็ดนะครับผมมีห้าสิบเมตรนะครับอ่าที่ ตัวนี้เป็น อี พี สองนะครับ ก็จะทำการเพาะนะครับ เพาะตัวเมล็ด ใน
ก็ต้อง
ในผ้า
อันนี้พัน
อ่า
อันนี้อะไร
อ่าเดี๋ยวพึ่งลูก จำไม่ได้เดี๋ยวต้องดูจำนวนเม็ดก่อน อันนี้นะครับผม นี่เขาเริ่ม เขาเริ่มแตกแล้ว
ค่อยๆ ไหนเม็ดไหนแตก
นี่นะครับแตกหลายเม็ดแล้วนะครับผม อันนี้เพาะอยู่ สองวันนะครับผมอยู่ในผ้านะครับแตกแล้ว
นี่
อ่า อันนี้ก็คือพันหนึ่งนะครับผม
พันหนึ่ง
ก็จะมีเออ
เออเออเกิดเอียงขึ้น
อ่าก็จะมีนี่พันหนึ่ง อ่าตัวนี้มี ตัวนี้มีน้อยนะครับประมาณสามสิบเมตร อ่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวพิเศษนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งฝั่งที่มี มีน้อยอ่า แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแค่หกเก้าเจ็ดนะครับมีประมาณห้าสิบเมตรดูแล้วน่าจะตัวนี้เยอะกว่า ดูเท่าๆกันแต่น่าจะเยอะกว่า
นี่ก็ลองเอากองรวมกัน
อาจจะทำแรงมันจะหัก สามห้า นับก่อนนะครับสิบ สิบห้าหก ยี่สิบ อ่า สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ เอ่อพอๆกันเลย จำนวนถุงมันเขียนไว้นะครับมันน่าจะมีแถมมานิดหน่อย ตัวนู้นน่าจะเยอะกว่านะครับอ่าตัวนี้ตัวนี้เป็นพิเศษตัวนี้น้อยกว่า อันนี้ตัวนี้เยอะกว่านะครับ
เป็น
<coughs> อันนี้ ทีนี้มาดู ตัว ที่ที่เราเตรียมไว้นะครับผมตะข่าย อ่าตัวนี้ที่ผมจด ไว้นะครับผม อ่าตะข่ายมันได้อยู่ ได้อยู่ยี่สิบ ยี่สิบสามต้นนะครับผมเราจะลง อ่าพินเซตสิบสองนะครับแล้วก็แค่หกเก้าเจ็ด สิบเอ็ดนะครับผมแล้วที่เหลือจะเอาลงในใน ในไอตัว ถาดเพาะนะครับผม อ่าเตรียมดินแล้วก็เตรียมตัวตัวถาดเพาะ เรียบร้อยนะครับผม อ่าตัวนี้ ถามว่าดินผสมอะไรบ้างนะครับ ดินตัวนี้ผมมี อ่าดินนาส่วนหนึ่งดินทั่วไปครับดินหลังบ้านเราส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ดินถุงดินถุงที่เขาขายตามร้านนะครับถุงละสิบบาทที่เป็นแกบดำ ที่ดินเพาะปลูกอ่ะ หนึ่งถุงครับหนึ่งส่วนหนึ่งส่วน แล้วก็จะมีอ่า ขี้ไส้เดือนนะครับปุ๋ยขี้ไส้เดือนอีกหนึ่งส่วนนะครับ ใส่อยู่ประมาณ สาม สามอย่างนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราจะมา มาปลูก ตามตามแนวนะครับผม เดี๋ยวตาม คนถ่ายแป๊บหนึ่งแพทได้ไม่เสร็จแล้วหนีพ่อไปไหนล่ะ เดี๋ยวเราปลูกนะครับไปตามคนถ่ายตากล้องตากล้องไปเล่นบอล
แต่กล้องก็นึกว่าจะถ่ายเอง
อ่า ทีนี้ <coughs> เรา เอามาลงหลุมก่อนนะครับผมหลุม ตัวนี้ ตัว แคส หกเก้าเจ็ดผมเอาลงสามสามสิบเก้าต้นนะครับก็อยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้รดน้ำแล้วก็เอาลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะลด น้ำจุลินทรีย์แล้วก็แสงปิดอีกทีหนึ่งนะครับกลบดินแล้วก็ ปล่อยให้เขางอกนะครับผม แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งก็จะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาลง ตัวที่เตรียม เชือกตะข่ายไว้นะครับ ตามตามจำนวน ที่ที่แจ้งไปนะครับผม ครับหลังจากเราเพาะ เม็ดเสร็จนะครับผม อันนี้ก็ลงถาดลงอันนี้เสร็จไปแล้วแล้วก็บางส่วนนะครับผมก็ลงไอ้ตรงที่ดิน ไปเลยนะครับผมลงในดินไปเลยตามเชือกแต่ละเส้นเส้นละต้นละต้น แล้วก็ ตรงนี้ก็คือเป็นอยู่ในถาดนะครับ เดี๋ยวก็ตรงนี้จะอยู่ในหลังคานะครับผม แต่ว่าไอ้ตรงที่ในถาดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปลงตามขอบสระหรือว่า รอบบ้านหรือว่าจะ ทำทำแผงให้มันอีกแล้วก็ อาจจะใส่เป็น ในกระถางบ้างหรือว่า ถุงดำบ้างหรือว่ากระสอบบ้างนะครับเหมือนที่ที่เขาทำทำกันครับผม อันนี้ก็เป็น step ที่สอง อี พี สองเนาะ อี พี หนึ่งเราทำที่มันอ่า อี พี สองนี่ <coughs> ผม อ่าเพาะ อ่าเม็ดเม็ดอ่าเอาไปใส่ ผ้าชุบน้ำหมาดๆไว้ประมาณสอง สองคืนนะครับมันก็เริ่มแตก แตกแล้วทีนี้ผมก็เอามาลงในในถาดดำกับ พื้นดินอย่างดินก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือดูแลใส่ปุ๋ยไปแต่ส่วนไอตัวในในถาดหลุมถาดดำเนี่ยครับ จะมีอายุอยู่ อ่าเท่าที่ดูมานะครับคือครับสิบสองวันนะครับผมสิบสองวันต้องเอาลงดินนะครับ เดี๋ยวจะมา สิบสองวันมันจะอยู่ประมาณวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับนับไป ก็เดี๋ยวอาจจะครึ่งหนึ่งนะครับ หกเจ็ด วันเดี๋ยวถ้ามันแตกหรืออะไรเดี๋ยวจะมาเป็นถ่ายเป็น อี พี สามให้ดูนะครับก็ อี พี สี่ อี พี ห้า ไปเรื่อยๆนะครับติดติดตามด้วยการปลูกปลูกพร้อมกันนะครับตัวนี้เป็นตัวทดลองข้าง โรงจอดรถนะครับแล้วก็รอบๆบ้านนะครับ ก็ทดลองดูว่าถ้ามันได้ผลอะไรยังไงก็ อาจจะทำโรงเรียน ปลูกสักหน่อยหรือว่าจะปลูกแบบโอเพนอย่างนี้แหละเพราะว่าผมเห็นเขาก็ทำสำเร็จกันหลายคนนะครับโอเพนแต่ก็ เห็นบอกอุปสรรคมันก็เยอะนะครับมันแต่ว่ามันต้องลองนะครับไม่ลองมันก็ไม่รู้นะครับผมดูแต่เขาทำเราก็ทำไม่ได้โอเคเดี๋ยวติดตามช่องไว้เนาะเดี๋ยว อี พี สามเดี๋ยวอีกเจ็ดวัน หกเจ็ดวันเดี๋ยวเรามาเจอกันมาดูต้นต้นกล้ามันว่าจะได้ประมาณไหนครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี สามสวัสดีครับ